สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบนะคะกลับมาพบกับครูบอีกครั้งในช่องห้องเรียนเพียงครึ่งป .1 ท2ค่ะวันนี้วิชาคณิตศาสตร์มากับแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม1เล่มนี้เลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเปิดมาที่หน้า162ค่ะในหน้า162นี้เราจะมาเจอแบบ ที่หกจอนะคะเป็นการอ่านแผนภูมิรูปภาพเรามาดูกันค่ะว่าเราจะอ่านแผนภูมิรูปภาพกันได้ยังไงข้อที่1เขาบอกว่ากิจกรรมการละเล่นไทยงานปีใหม่นะคะตรงนี้จำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมการละเล่นไทยในงานปีใหม่นักเรียนดูนะว่าการละเล่นไทยมีอะไรบ้างเขาให้มาเป็นงูกินหางหมาก้านกล้วย มอนซ่อนผ้ารีรีเข้าสารทีนี้เขาบอกว่ากำหนดให้รูปหน้ายิ้มเนี่ยแทนจำนวนนักเรียน1คนนักเรียนมารับกันว่างูงกินหางมีเด็กเล่นกี่คนเดี๋ยวนับไปกับครูนะ1 2 3 4อ,มอะมากั้นกล้วยเล่นกี่คนคะนับกับครูนะ1 2 มอนซ่อนผ้าโอ้ดูเยอะจังเลยเนาะเอานับค่ะ1 2 3 4 5 6และ7อ่าหม,มอนซ่อนผ้าเนาะต่อไปรีรีข้าวสารมีคนเล่นกี่คน1 2 3 4 5 6ทีนี้เรามาตอบคำถามข้างล่างกันเขาบอกว่าจากแผนภูมิรูปภาพนะคะแล้วเติมคำตอบ ข้อที่1มีนักเรียนเล่นรีรีเข้าสารกี่คนเมื่อกี้เรานับกันไว้แล้วรีรีเข้าสารอยู่ตรงไหนคะนี่รีรีเข้าสารเล่นกี่คนลูกเรานับกันไว้แล้ว6คนนักเรียนเ่าเลียหกมาเติมง่ายๆเลยอ่ะทีนี้ข้อที่2มีนักเรียนเล่นมาก้านกล้วยน้อยกว่าเล่นมอนซ่อนผ้ากี่คนเราก็ต้องมาดูว่ามอนซ่อนผ้านะมอนซ่อนผ้า มอนซ่อนผ้าเล่นกี่คนแล้วหมาก้านกล้วยเล่นกี่คนอ่ามอนซ่อนผ้าเล่นทั้งหมดเจ็ดคนหมาก้านกล้วยเล่นทั้งหมดสามคนมีอยู่เจ็ดเอาออกไปสามอ่ะนักเรียนเอานิ้วขึ้นมาเจ็ดนิ้วเลยหนึ่งสองสามที่ห้าหกเจ็ดไปก็อ่ะพร้อมนะเจ็ดนะหนึ่งสามที่ห้าหกเจ็ดอ่ะขึ้นมาเจ็ดนิ้วหักออกไปสามลูกหนึ่งสองสามเหลือเท่าไหร่ หลือเท่าไหร่ลูกตอบดังๆสิมีอยู่7หักออกไป3เหลือ4ถูกต้องจ้าได้ยินเสียงนักเรียนอยู่เนาะต่อไปค่ะข้อ1นึมีนักเรียนเล่นมอนซ่อนผ้าเท่ากับนักเรียนที่เล่นอะไรกับอะไรก็คือต้องหาว่าอะไรบวกอ,บอะไรแล้วได้7เนาะเพราะว่ามอนอนผ่าเนี่ยเขาเล่น7คน ทีนี้จะหาการละเล่น2อย่างที่เอามารวมกันแล้วได้7 mm hmm. นักเรียนว่าเราจะเล่นอะไรดีอ่าก็ต้องเอาอะไรคะงูกินหางซึ่งมีค่าเท่ากับ c มาบวกกับม้าก้านกล้วยก็คือ3 mm hmm. เอา c ไว้ในใจช่วยคุมาสามแล้ว5 6 7 mm hmm. เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราจะต้องเล่นกัน2ออันนะการละเล่นที่เราต้องเล่นก็คืองูกิน หางกับมา้มากา้านกล้วยเราทำสองอย่างนี้นะคะถึงจะเป็นรวมแล้วได้เท่ากับหมอนซ่อนผ้าเจ็ดนะคะอัะนนีก็เขียนตามครูเลยง่ายๆนะคะจากนั้นนะสุดท้ายแล้วค่ะของวันนี้นะให้นักเรียนบอกว่าในการเล่นเกมตัวต่อนำตัวต่อมาเป็นรูปอ่านำ ตัวต่อมาต่อเป็นรูปต่างๆนะคะจำนวนนักเรียนที่เล่นรูปต่างๆมีรูปอะไรบ้างหุ่นยนต์รถยนต์บ้านดอกไม้สัตว์ทีนี้เขากําหนดให้หน้ายิ้มนี้แทนจํานวนนักเรียนหนึ่งคนใครที่ต่อมาเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมีกี่คนนะักนะไปกับคุณครูด้วยกันคนที่เล่นเป็นหุ่นยนต์ก็คือ 1, 2 ถ้าต่อเป็นรถยนต์ก็1 2เหมือนกันต่อเป็นบ้าน1 2 3 4นักเรียนนับกับครูด้วยนะช่วยครูนับด้วยนะคะนักเรียนที่เล่นต่อเป็นดอกไม้1 2 3 4 5 6 7 8และคนที่ต่อเป็นสัตว์มีแค่1คนอะทีนี้เรามาตอบคำถามกัน นักเรียนตอบเป็นรูปดอกไม้กี่คนเมื่อกี้เรานับไปแล้วกี่คนคะนี่หรือตรงนี้กี่คนคะ8อ่ะนักเรียนก็เอาคําตอบมาตอบเลยคือ8อ่ะมีนักเรียนตอบเป็นรูปอะไรน้อยที่สุดร,รูปอะไรคะ,ร,ร,ะรูปสัตว์นะรูปสัตว์น้อยที่สุดเลยมีตอบแค่คนเดียวเองใช่ไหมคะ มีนักเรียนต่อเป็นรูปสัตว์น้อยกว่าต่อเป็นรูปบ้านกี่คนนักเรียนก็ต้องมาดูว่ารูปบ้านกี่คนคะ4คนแล้วรูปสัตว์กี่คนคะคนอ่งคนรูปสัตว์น้อยกว่ารูปบ้านคือ4ลบ1เหลืออ่านนิ้วขึ้นมา4หักออกไปหนึ่งเหลือตอบดังๆค่ะเก่งมาก3นะคะต่อไปค่ะมีนักเรียนต่อเป็นรูปหุ่นยนต์รูปรถยนต์และรูปบ้าน รวมกันรวมกันเท่ากับนักเรียนที่ต่อเป็นรูปอะไรอะนักเรียนต้องมาดูก่อนนะมันมีอยู่3าํคำนะลูกนะรูปหุ่นยนต์รูปรถยนต์และรูปบ้าน3อันนี้นักเรียนจะต้องเอามาบวกกันก่นอนไปดูกันว่าเราจะบวกกันยังไงดีหุ่นยนต์2รถยนต์2รูปบ้านอีก4ี่อะ 2, 2, บวกสองได้4 4บวก4ได้8นักเรียนก็มาดูว่าแล้วรูปอะไรล่ะที่ต่อแล้วได้8รูปอะไรคะรูปดอกไม้นักเรียนก็เขียนดอกไม้เพราะว่าดอกไม้มีค่าเท่ากับคนจำนวนเด็กที่เล่นต่อเป็นหุ่นยนต์เป็นรถยนต์แล้วก็เป็นรูปบานเนาะ มาดูค่ะข้อสุดท้ายนี้โอ้โฉทยาวๆข้อ2.5มีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้ได้แล้วหรือตัวต่อออกแล้วต่อเป็นรูปสัตว์สามคนนะจะได้แผนภูมิรูปภาพทีมมนะ่มีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้เหลือกี่คนนักเรียนดูนะเขาบอกว่ามีนักเรียนต่อเป็นรูปดอกไม้แล้วทีเนี้ยหรือออกหรือออกหรือออกไป๋ยว ของกูเปลี่ยนสีปากกาหรือออกไปสามคนหนึ่งสองสามแล้วก็ไปต่อเป็นรูปสัตว์เนี่ยสามคนเนี้ยเขาไปต่อเป็นรูปสัตว์แทน mm hmm. เขาต่อเป็นรูปสัตว์แทนสามคนเนี้ยทีนี้เขาบอกว่าแล้วเด็กที่เหลือต่อรูปดอกไม้อ่ะ mm hmm. เหลือกี่คนนักเรียนดูเลขอะไรนี่ตรงนี้เลขอะไรเลขอะไร เหลือ5คนใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนเลข5ลงไปเลยเหลือ5คนทีนี้แล้วแล้ว3คนนี้เขาไปต่อรูปสัตวแทนเพราะฉะนั้นตรงรูปสัตว์ต้องมีเพิ่มขึ้นก็ต้องนับเพิ่มจากตัวนี้จาก1ก็เป็น2 3และ4ะนักเรียนก็ตอบเลย4นะคะ แล้วค่ะเด็กๆสำหรับหน้าสุดท้ายนะเมื่อกี้ไม่ใช่สุดท้ายนะคะอันนี้คือหน้าสุดท้ายนะคะสำหรับการอ่านแผนภูมิอย่างง่ายในหัวข้อ6.2เนาะข้อ3เขาบอกว่านักเรียนกินขนมชนิดต่างๆในงานเลี้ยงปีใหม่อันนี้เป็นจํานวนขนมชนิดต่างๆที่เหลืออยู่ในฐานนะคะเรามาดูว่าขนม3ชนิดนี้ที่เรากินก็คือมีวุ้นกะทิมีถั่วกวนมีตะโก้นะคะทีนี้มาดูว่าขนมที่เหลืออยู่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นเดี๋ยวนะไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะวุ้นกะทิเหลืออยู่หนึ่งสอง 3 4 5 6และ7นะคะส่วนถัววนะะถ่วกวนนะคะถั่วกวนเหลืออยู่กี่ชิ้นนับนะ1 2และ3นะ,ะส่วนตะโก้นับค่ะ1 2 3 4 5เหลือ5ชิ้นทีนี้จากแผนภูมิรูปภาพให้นักเรียนเติมว่าขนมชนิดไหนเหลือมากที่สุดนักเรียนก็ดูเลยมากที่สุดก็คือ7ชิ้นคืออะไรคะ วุ้นกะทินักเรียนก็เขียนคําว่าวุ้นกะทิลงไปเลยนะคะเขียนจากข้างบนเลยเนาะวุ้นกะทิเรียนเติมไปเลยนะคะเสร็จแ,แล้วเขาถามว่าขนมอะไรเหลือน้อยที่สุดนะเหลืออยู่3มชิ้นคืออะไรคะถั่วกวนนักเรียนก็เขียนคําว่าถั่วกวนล,ลงไปปุ๊บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วข้อที่3มขนมตะโก้เหลือมากกว่าขนมถั่วกวนอยู่กี่ชิ้นนักเรียนก็ต้องมาคิดแล้วว่าตะโก้เหลืออยู่5ชิ้นถั่วกวนเหลืออยู่3ชิ้นเอา5้าไปลบ3า่หานักเรียนอะนนิวขึ้นมา5นิ้วหากออกไป3าค่ะนะับหนึ่งสาเหลือกี่นิ้วคะอ่าเพราะฉะนั้นเหลือขนมตะโก้มากกว่าเหลือมากกว่าถั่วกวนอยู่2ชิ้นนะคะ ข้อที่4ขนมถั่วกวนเหลือน้อยกว่าขนมนว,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 ออ 3, วุ้นกะทิถั่วกวนถั่วกวนเหลือเท่าไหร่คะ3าวุ้นกะทิเหลือเท่าไหร่เจ็ดเวลาลบกันจะต้องเอาอะไรคะเจ็ดลบไป3ามอ่ามีอยู่เจอ่านิ้วขึ้นมา1 2ึ่งสอี่ห้าหกหักออกไป3ามค่ะ1 2ึสาเหลือเท่าไหร่ลูกตอบดังๆเลยนะคะเหลือ4ชิ้นเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะตอบว่าขนมถั่วกวนเหลือน้อยกว่าขนมมุ้งกะทิอยู่4ชิ้นนะคะในข้อที่5นี้นักเรียนชอบกินขนมอะไรมากที่สุดเพราะอะไรและชอบกินขนมอะไรน้อยที่สุดเพราะอะไรคําว่ามากที่สุดนักเรียนจะมาดูอันนี้มันเป็นคําถามซ้อนนะลูกเพราะว่าเขาพูดว่าขนมที่เหลืออยู่ถ้าขนมเหลือเยอะแสดงว่านักเรียนชอบกินไหมไม่ชอบอะไรที่เหลือน้อยคือขนมที่เราชอบกินอะอะไรเหลือน้อยที่สดุด กูสิถั่วกวนใช่ไหมคะแสดงว่าเนี่ยที่มันเหลือน้อยอ่ะแสดงว่าคนชอบกินนะเพราะว่าเพราะเหลือน้อยที่สุดนะนะแสดงว่ามันอร่อยมากมันก็เลยเหลือน้อยเนาะเพราะว่าคนกินไปหมดเลยแล้วเขาชอบกินขนมอะไรน้อยที่สุดอ่นะก็ต้องมองกับกันว่าอะไรที่เหลือเยอะมาก ก็คือวุ้นกะทิแสดงว่าเขาไม่ชอบกินนะคะเหลือวุ้นกะทิเพราะอะไรเพราะว่าเหลือมากนะคะเหลือมากที่สุดคําว่าเหลือมากที่สุดก็คือ มันไม่อร่อยอ่ะมันก็เลยเหลือเยอะสุดนี่ก็คือคําตอบที่นักเรียนจะตอบในหน้านี้นะคะ,ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอให้เด็กๆนะคะมันทำคณิตนะคะฝึกคิดคณิตอยู่อย่างสม่ำเสมอเนาะเราจะไดะ้เข้าใจในเรื่องแผนภูมิรูปภาพได้มากขึ้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ